สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต็ง อี เอ็กซ์ อี นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในประเทศ Morgan City อี พี ที่สองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาหาเงินซื้อรถเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เงินที่เรามีก็มีประมาณ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง ตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะ นี่ ตู้ เอ ที เอ็ม ก็อยู่ตรงนี้นะ กดเอ็นดูสิ แป๊บนึงนะแป๊บนึง ตอนนี้เงินที่เรามีในบัญชีก็มี สามหมื่นสามพัน นะ ตอนนี้เราขาดอีกเท่าไหร่นะ หมื่นเจ็ดพัน เราก็จะไปซื้อรถได้ ใช่ ใส่นะคันละห้าหมื่น ซึ่งวันนี้เราก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะครับผม ทำงานอะไร ทำงานแบบงานไหนแพงก็ทำงานนั่นแหละนะครับผม ขั้นแรกเราก็ทำแบบเดิมเลย ไปตลาดโลก ใช่ ไปดูราคางานว่างานไหนราคาดีนะครับผม ถ้างานไหนราคาดีก็เอางานนั้นเลย อืม ตามนั้นแหละ แป๊บนึง ผมขี้เกียจตัดนะ ก็ขับขับไปเลย อืม เป็นไง โคตรแรง เป็นไง เชี่ย เนี่ยผมก็ขับแต่จักรยานนะ มอไซค์ไม่มีไง ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อ นั่นแหละ นี่ ตรงนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าเขามาขายของกันนะ ตรงแถวเนี้ย ก็เสียงดังนิดนึงก็ขอโทษด้วย
อ่ะมาชีพมาสุ
โอเคนะครับตอนตรงนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเดี๋ยวเรามากดดูตารางงานตรงนี้เลย
ขายดาบสายฟ้า ชี้ห้าหนึ่งเจ็ด สองห้ากันแตกถาวร
เพราะว่าตรงนี้เสียงดังก็ขอโทษด้วยนะ
รู้รู้รู้
เขามาขายของกัน
แต่แต่แต่มันด่าผมทำไมนี่
ดูค่าแรงดิ อันไหนดี
ผมแค่บอกว่าแบบ
หาดาบ
นี่
ไมค์พี่อะบอก
งบพันเจ็ดครับผมหาดาบ
โรงผลิตรถยนต์
ให้ปิดอะไมค์ดังชิบหายอะ
งบพันเจ็ด
เฮ้ย ต้องไปสักหน่อยละมั้ง
ขายสกิลสองหนึ่งแลๆครับ
ราคาสินค้า
ตอนเลี้ยงบัวมึงกลับไง
ไม่ค่อยมีอะไรแพงนะ งั้น
กลับไร
ดาบ
เดี๋ยวแบบ
ไม่พี่กำ
งบพันเจ็ดครับผม
นึงนะผมขอเดินออก
สกิลสองหนึ่งแลๆ
พี่อย่าลบส้นตีนผมอ่ะ
ไปจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เสียงแม่งดังมากเลย
ไปแล้วกูเดี๋ยวกูโดนตีนไปแล้ว
แม่งตัวเกมเป็นไร
เดี๋ยว
ดาบ
วะพอ
แป๊บนึงเอ้า
งบพันเจ็ด
กดแล้วมันชอบไปทุกทีเลย
จักรยานหาย เอ้า เฮ้ย แล้วใครเอาจักรยานผมไปอ่ะ เออ เกินไปหรือเปล่า จักรยานก็ยังขโมยอ่ะ เกินไป อ่ะ เดี๋ยวผมเดินออกมาตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะไปหารถก่อน ตรงนี้น่าจะเสียงเบานะ นี่ รถใครมาไม่รู้ ขั้นแรกเราก็ทับ จี พี เอส เหมือนเดิม ไปหางานทำ เมื่อกี้ที่เราจะไปทำงานเลย นี่ใช่ปะ โรงผลิตเครื่อง โรงผลิตรถยนต์ เออ เครื่องยนต์อะไรล่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย เอาไม่ขึ้นจุดสีแดง เอาใหม่ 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 ครับ จี พี เอส ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ นี่ ไงขึ้นแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่ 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 ตรงนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวผมก็หารถก่อนสักแป๊บนะ รถไม่มี รถไม่มี รถไม่ขาย โอเคครับ เดี๋ยวก็ ตัดไปตอนถึงนู้นเลยแล้วกัน เพราะว่ารถมันหายนะ เดี๋ยวต้องเดินหารถก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จักรยานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจะไม่ตัดนะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเลย ขับไปแบบจนถึงเลยอะ ทำไมอะแบบคลิปมันจะแบบยาวเกินไปไง แบบถ้า เออช่างมันเถอะ เออนั่นแหละ ไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยวคนดูไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงสายสี่อะ ทางสายสี่อะ ขับรถมาเลย ขับจักรยานด้วย โคตรแรง นั่นนั่นนั่นโคตรแรงอะ จักรยานผมแม่งแรงสุดอยู่แล้ว เดินไป จังหวะนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ ขับรถมาอีก ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆกับงานเก็บขยะนะ ตอนนี้แบบของดีคนน่าจะเยอะนะเนี่ย นี่นี่นี่ เราก็มาตรงนี้ มากด N ทำงาน แล้วก็แป๊บนึงขอเปลี่ยน skin กลับก่อน skin นี่ใช้ใช้ นี่เราก็มาดูตรงนี้ ถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วย เพราะว่างานนี้ดีนะ เพราะว่างานนี้เงินเยอะ คนก็เลยอาจจะมาทำเยอะหน่อย แล้วก็มายืนตรงนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ ทำให้แบบ วันนี้น่าจะทำให้ดูสักสองงานอะไรอย่างเงี้ย ทำสักสองงานอะไรอย่างงี้นะครับผม นี่ อันนี้ใส่กันชนหรือเปล่า น่าจะใช่ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่ท่อนะ เฮ้ย ท่อแม่งเท่ว่ะ นี่ใส่ท่อเลยอะ เท่มากเลย ใส่ท่อไป ใส่ท่อไป รอไปชิวๆนะ รอไปชิวๆ แล้วก็นี่ ตรงนี้ นี่คืออะไร เครื่องยนต์ เชด เครื่องโคตรเท่ โคตรเท่อะครับ โคตรเท่อะ แล้วก็มาเดินตรงนี้เหมือนเดิม ดูซิว่าได้ ได้เงินเท่าไหร่ นี่ ได้เงินมาแล้ว ตรงขวาล่าง สองร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ได้ อี พี มา บวกหกนะ ตรงข้อความอ่ะ อุ้ย ได้ อี พี ด้วยนะ งานสำหรับเด็กใหม่อะ มาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมจะแบบทำงานชิวๆไง ทำงานไปซื้อรถอ่ะ ชิวๆอยู่แล้ว แล้วก็มาทำแบบเดิมเลย ทำแบบเดิม ง่ายๆชิวๆครับผม นี่ รอบนี้ใส่อะไร กันชน รอบนี้ก็ใส่กันชนนะ กันชนรถใช่ปะ หรือเปล่า เขาเรียกกันชนหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ประกาศจาก MORGAN City หากซื้อขายแนะนำให้กลางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้
ก็ใส่ท่อรอบนี้ใส่ท่อแน่เลยใช่ใช่ใช่
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เราก็ทำวนไปแบบนี้นะเรื่อยๆ แล้วแบบเงินเราก็จะแบบมีมาเยอะเองอะ โอเค มันงานนี้มันทำง่าย น่าจะเป็นงานที่ทำง่ายสุดแล้ว ว่ามันไม่ต้องเอาอะไรไปขายที่ตลาดโลกนะ แล้วก็งานสำหรับเด็กใหม่ เด็กใหม่สามารถมาทำงานตรงนี้ได้นะครับผม ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord Server ไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกัน นี่ นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักรอบ นี่รอบนี้แล้วกัน
ฮัลโหลน้องชายน้องชายกูอยู่ไหมฮัลโหลครับ
เอาลูกล้อมา เอาล้อ ใช่ใช่ ล้ออะไรอะ ล้อเงินด้วยนะเนี่ย เป็นรูปไอ้ ยู เอส อะ ดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับผม ล้อมาใส่ อุ้ย มีคนแบบขอทานด้วย มีคนเปิดหมวก ไม่ใช่ขอทานดิ แล้วก็ใส่กันชนเหมือนเดิม นี่ ทำวนไปนะ ทำวนไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าแบบเราจะพอใจกับเงินที่เราได้อ่ะ มันต้องไปดูตารางราคาด้วยนะ บางรอบมันก็ราคาไม่เท่ากัน ต้องไปดูที่ตลาดโลกก่อน พวกอาหารพวกน้ำนี่เราก็ไปซื้อตรงเซเว่นนะ มันจะมีบนแผนที่อ่ะ นั่นแหละ นี่เราเอาเครื่องยนต์มาใส่ นี่
พี่เอิร์ธอยู่ไหนพี่รักพี่เอิร์ธอยู่ไหน
ชิวชิว
อยู่นี่อยู่นี่พี่ทำงานอยู่ฮัลโหลเห็นปะ
อ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูงานที่สองกันเลยนะ ที่เราจะไปทำ เดี๋ยวงานนี้ผมก็จะแบบทำแบบทำสักพักก่อนนะเพื่อแบบให้แบบได้เงินเยอะๆอะไรงี้
พี่รักอ่ะรักรักอยู่ไหนอ่ะ
ตอนแรกเขาบอกให้ขับจักรยานมาก่อนเลยผมก็ขับมาก่อนแล้วก็ไม่มีใครตามผมมา
แล้วก็งานที่สองเราน่าจะ ไปทำงาน ที่มันแบบไม่ซ้ำกันอะไรอย่างงี้
ผมก็เลยลองแวะกลับไปดูอ้าวหาย
ทำงานอื่นนะ ผมจะทำงานเอนี้ไป
แล้วผมได้พี่พี่ส่งข้อความเสียงมาผมก็เลยเออเออ
ฟาร์มฟาร์มงานนี้ไปสักพักนะให้ได้เงิน
อ่าฮัลโหลครับ
โอเคก็เลยมา
ถ้าแบบ
น้องน้องน้อง
ใครมันมาเปิด
เสียงดังขอโทษด้วย
รักอยู่ไหม
หมวกเปิดยังไงอะ
โอเคนะครับผม ผมก็ไปฟาร์มเงินได้สักพักแล้วนะ ได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย นะ สอง สองพันห้าร้อย บาทเออ แล้วก็ เราก็จะไปทำงานอย่างอื่นนะ งานที่เราจะไปทำ เอางานอะไรดีวะ ทับ จี พี เอส ขึ้นมาดูกัน งานไหนที่เรายังแบบยังไม่เคยทำอ่ะ งานอะไรดีวะ ส่งแก๊สส่งน้ำมัน งานอะไรดี งาน งานนี้ไหม เนี่ย เนี่ย หูฉลาม หรือว่างานเก็บขยะดี งานเก็บขยะดีกว่า ผมจะ งานนี้เงินดีนะ ถ้าแบบมันไม่บั๊กหรือว่ามันไม่อะไรอ่ะ ก็น่าจะได้นะ ถ้าเกิดมันบั๊กเดี๋ยวผมก็จะพาไปทำงานหูฉลามแล้วกัน ผมไม่รู้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ มันอยู่ใกล้ ใกล้กับงานไอ้ ไอ้อะไรนะ โรงงานรถยนต์อะไรนั่นแหละ เออ งานผลิตรถยนต์อ่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่โคตรใกล้อ่ะ นี่ แล้วก็มาตรง ไอ้นั่นแหละ แล้วมันก็เดินเดินเข้ามาแล้วก็กด N นะ ทำงาน เออ เรากดออกไป หารถก่อน หารถก่อน ถ้าเราไม่เอารถมันก็ไปไม่ได้ เออ นั่นแหละ นี่ เอาเอาเอา สตาร์ท สตาร์ทรถก่อน นี่ ถ้าเห็นตัวตัวทีใน map เนี่ย เราต้องขับไปตามตัวทีใน map นะ เราจะเอาขยะไปเอาขยะตรงนั้น ขยะมันอยู่ตรงนั้นนะ เราก็ขับรถตามไปตามไปเลย ขับรถตามที่มันบอกอะ ตามลูกศรที่มันบอกเลย ผมจะไม่ตัดนะงานนี้ เพราะว่ามันชิวๆไง นี่ ผมก็ไปฟาร์มนอกรอบมาเยอะเลยนะ นอกรอบก็ได้หลายหมื่นเลย สองสามหมื่น อุ้ย รถใครอยู่ตรงนี้เนี่ย มีรถคนด้วยนะ เขาก็น่าจะมาเก็บขยะเหมือนกัน ผมเอารถเข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วลงจากรถนะ แล้วก็นี่มาตรงลูกศรตรงนี้นะ เออ เหมือนมาสอนทำงานมากกว่า แล้วก็ใส่ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ แค่เสร็จ เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไปตัวทีถัดไปอ่ะ จุดถัดไปอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้นะ จุดถัดไป เราก็ถอยรถมาก่อน ถ้ามันไม่บั๊กนะ เพราะว่างานนี้ผมเคยทำแล้วมันบั๊กอ่ะ คุยเขาคุยอะไรไม่รู้ หายไป งานนี้ได้เงินเยอะนะ แต่แบบไม่น่า ไม่ ไม่ค่อยมีคนมาทำเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะมันบั๊กไหม เพราะว่าผมทำเมื่อวานนี้มันบั๊กนะ มันบั๊กแบบบั๊กแล้วแบบยังไงไม่รู้อ่ะ บั๊กแบบไม่ได้เงินละ แล้วก็มาเก็บขยะตรงนี้ เราก็หยุด นี่ ปึ๊บ เอาขยะตรงนี้ก่อน ปึ๊บ พอได้ขยะแล้วก็นี่ ใส่เข้าไป เฮ้ย อ๋อ ผมรู้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วเหรอ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมว่าบั๊กอีกแน่เลย อ๋อ ไม่ ไม่บั๊ก ไม่บั๊ก เอา กด เอ็น เหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย งานนี้ก็บั๊กนะ บั๊กเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพาไปทำงานอื่นละกัน งานนี้ไม่ได้เลย งานนี้บั๊ก ผมทำแล้วมันบั๊กนะ บั๊กหรือไม่บั๊กไอ้นี่ไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ มันมีลูกศรสีแดงด้วยแต่มันบั๊กนี่เนี่ย มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ กด เอ็น กดอะไรไม่ได้เลย ดูดิเราต้องมาเอาไอ้ตัวนี้เปล่า ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้นะ งานนี้ไม่ได้นะ อืม โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาไปทำงานอื่นเลยแล้วกัน อีเปิดแข่งรถกันเลยอ่ะ สูสีจ้าไป ผมก็ไปลาออกจากงานนี้ก่อนนะ ถ้าไม่ลาออกมันก็ไม่ได้นะ อ่า เข้าตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปลาออกจากงานนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทำพาไปทำงานไอ้ หูฉลามแล้วกัน แพ็คหูฉลาม หูฉลามแล้วก็ต้องเอาไปขายตลาดโลกเหมือนเดิม แพงนะ แพงมากด้วยหูฉลามเนี่ย ประมาณแพ็คละสองร้อยนะ สองร้อยห้าสิบ ก็เงินดีอะ แต่มันอาจจะฟาร์มนานหน่อย เฮ้ย ผมว่าไม่ ไม่พาไปทำงานหูฉลามดีกว่า ทำงานอื่นดีกว่า งานอื่นมีเยอะแยะ อย่างเช่นงานบลาบลาบลาอะไรเงี้ย เดี๋ยวหาดูกัน นี่ลงรถแบบ อืม จะตายด้วย ค่าหมอเนี่ย เสียค่าหมอไหมเนี่ย เอาหมอ เอ้ย ไม่ใช่มอไซค์ เอ้า จักรยานหายเลยโอ้ อ๋อ นั่นไงจักรยาน นะ อี พี ที่สองนะครับผม อี พี นี้ เซิร์ฟ MorGan City นะครับผม จับ จี พี เอส ดิ มีงานอะไรทำอีกบ้าง อันนี้งานผิดกฎหมายยังไม่ทำนะ ได้รถเดี๋ยวผมทำแน่นอนงานผิดกฎหมาย งาน เอ้ย งานสกัดหินยังไม่เคยพาไปดิ สกัดหิน ใช่ใช่ใช่ยังผมยังไม่เคยพาไป เอ้ย ยัง ยังไม่เคยไปนะ งานสกัดหินเนี่ย เดี๋ยวไปลองทำดูดีกว่า มันไกลนะ มันไกลมากด้วย ดูดิ ไปฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ดีกว่านะ ไปฝั่งนี้ดีกว่า ใกล้กว่า งาน อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเลยนะครับ งานสกัดหินก็อยู่ตรงเหมืองนะ เหมือง เหมืองของ น่าจะ ทุกเซิร์ฟนู่นนะมั้ง ทุกเซิร์ฟน่าจะมีเหมืองอยู่ตรงนี้นะ ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ นี่ตอนนี้ก็ถึงเหมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไปตรงลูกศรสีแดงเหมือนเดิม ลงรถแบบ ลงไม่ได้วะ จักรยาน ไปไป แล้วก็เข้าไปสมัครงาน เหมือนเดิม กด N เหมือนมาสอนนะ โอเคนะครับผม นี่ เราก็ไปทำงานกันเลย เปลี่ยนชุดแล้วด้วย โคตรเท่ รถก่อน เอารถก่อน อืม ขับแว้นได้เลยเนี่ย รถแรงไหมเนี่ย สตาร์ท สตาร์ทรถเร็วไป อุ้ย มียางรถด้วย เฮ้ย อุ้ย คนเยอะนะเนี่ย ดูดิ คนเยอะนะเนี่ย งานนี้ หิน เอาตรงนี้ก็ได้นะหินนะ จะเอาตรงไหนได้หมดเลย แล้วแต่ทุกคนนะ นะครับ เดี๋ยวผมก็ไปนี่ กด N เหมือนเดิม แล้วก็มาใส่ท้ายรถ ถือหนึ่งชิ้น นี่นะ หรืออะไรยี่ประมาณนี้ หนึ่งชิ้นนะ สองชิ้นนี่ ได้แล้วเห็นไหม กด N เหมือนเดิม อ้าว ไม่ได้แล้วเว้ย ต้องไปอยู่ใกล้ๆนะ ไม่อยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ ไอ้ผมก็ตัดไปตอนขนหินเสร็จเลยละกัน นี่แล้วก็ขับรถลงมาเลยนะ พอเราได้หินเยอะแล้วอ่ะ นี่ขับรถลงมา ขับรถลงมา อย่าให้รถคว่ำนะ รถคว่ำนี่คือจบเลยนะ รถคว่ำคือจบเลย โอเค ขับรถมาอย่างนี้ ขับรถมาอย่างนี้นะ โอ้ย นี่นี่ ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังขึ้นไป ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ไอ้นี้นะ นี่ประมาณนี้พอแล้ว นะครับผม นี่แล้วก็มาเดินตรงหลังรถ เราได้หินมาแล้วก็ไปวางใส่ดี โอ้ย ก้อนละสี่สิบเลยนะ โอ้ย แพงนะ แพงนะ ทำหลายๆก้อนก็ได้หลายบาท แล้วแต่ทุกคนว่าจะทำกี่ก้อน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ลมพัดอ่ะ ขอโทษด้วย เอาเฮ้ย ลมพัดเลยอ่ะ อืม ตามนั้นแหละ ก็ขออภัยด้วยเสียง เสียงหลังคาเป็นที่อะไรเนี่ย เสียงหลังคา นี่เราก็จะได้ก้อนละสี่สิบแล้วนะครับผม แล้วเราก็ หนึ่งขอเปลี่ยน skin เท่ๆก่อน skin ไออันนั้นของผมอะ ดี เป็นไง แล้วก็ถ้าเราจะได้เงินเราก็ต้องไปกดลาออกเหมือนเดิม เออ ไปกดลาออกกันแหละ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ อี พี สาม ลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปนะครับผม